วันนี้พบกับรายการ วีกรุ๊ปศาสตร์ วันนี้อยู่กับผมศาสตราจารย์ด็อกเตอร์และอาจารย์เบิร์ต ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋ออาจารย์เบิร์ตก็พอครับวันนี้เราจะพามาดูการทำงานของ VTEC Valve การทำงานมันจะเป็นยังไงฮึ VTEC เทคเปิดโลกเปลี่ยน
B Tech.
Honda วีเทค
ถ้าพูดถึง VTEC หลายคนก็จะนึกถึงเสียงที่แซงหน้ารถซิ่ง และทิ้งฝุ่นไว้ให้ดมเล่นใช่ไหมล่ะ แต่รู้ไหมกว่าจะได้ระบบนี้ Honda ไม่ได้แค่เอาเครื่องมาโมมั่วๆ แล้วบอกว่าแรง มันเริ่มตั้งแต่ยุค แปดสิบ ที่วิศวกร Honda อยากจะสร้างเครื่องยนต์ที่ทั้งประหยัดและแรงในเวลาเดียวกัน ฟังดูขัดแย้งใช่ไหมล่ะ แต่วิศวกร Honda เขาทำได้ พวกเขาอยากให้เครื่องยนต์มันฉลาด ขับช้าก็จูนให้วาล์วเปิดนิดเดียว ประหยัดน้ำมันแบบรถแม่บ้าน แต่พอเหยียบลึกๆ ก็ขอแรงแบบรถสนามเลยละกัน ก็เลยกลายมาเป็นระบบ VTEC หรือชื่อเต็มๆก็คือ
Variable valve timing and lift electronic control.
พูดง่ายๆ คือมันสลับโปรไฟล์แคมชาร์ฟได้ตอนเครื่องหมุนถึงรอบที่กำหนด โหมดปกติก็ขับชิวๆ โหมด VTEC ก็เปลี่ยนเป็นปีศาจ วิธีการทำงานของมัน คือการมีลูกเบี้ยวแคมหลายแบบในเครื่องเดียว แล้วใช้โซลินอยด์ควบคุมด้วยแรงดันน้ำมันเครื่อง ให้ล็อกแคมลูกแรงเข้าไปแทนตอนรอบสูง เสียงที่ได้ก็เลยแบบ สุดๆเลยอะพอทาง Honda ได้นำระบบ VTEC มาเริ่มใช้ใน Civic และ Integra รุ่นแรกๆ ลูกค้าที่ได้ลองก็ต่างมีเสียงตอบรับที่ดี หลังจากนั้น Honda ก็ยัด VTEC แทบทุกอย่าง ตั้งแต่เครื่อง D Series B Series ยัน K Series แฟน Honda ก็มีคำขวัญประจำใจ VTEC Just Kick in Your ถึงยุคหลังจะมีระบบใหม่ๆ อย่าง iVTEC หรือ วี ที ซี ที่ฉลาดกว่า แต่ VTEC ดั้งเดิมก็ยังเป็นตำนานของเครื่องยุค เก้าสิบ ถึงยุค สองพัน ที่ไม่มีวันตาย สรุปเลยนะ VTEC คือความพยายามที่จะเป็นทั้งพระเอกและวายร้ายในเครื่องเดียวกัน และที่สำคัญเสียง VTEC เปิดมันเป็นอะไรที่เข้าเส้นพอๆกับเสียงของเทอร์โบเลยแหละ
อาจารย์เอ๋ตัวเอง
อาจารย์เอกตัวเอง
เป็นยังไงบ้างครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากเรื่องการระบบการทำงานของ VTEC ครับ ในวีกรุ๊ปศาสตร์ในตอนต่อไป จะเป็นตอนอะไรติดตามชมในตอนต่อไปครับ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องทาง YouTube Facebook และ TikTok และช่องทางอื่นๆของ V Group ด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมศาสตราจารย์เบิร์ตด็อกเตอร์และอาจารย์เบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อน รายการวีกรุ๊ปศาสตร์ในตอนต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไป